นอนไม่มีกองไว้
ข้างหน้านะครับหลักที่ปักธงไว้ที่เราจะไปอวนปูกัน โอ้นี่ครับ ปูม้าจาก
ปลา
อวนนะครับ ได้มาพอสมควรเลย
เยอะมากเหมือนกันนะคะ
เยอะครับเยอะครับ ความสมบูรณ์ของทะเลไทยที่นี่ก็ยังสมบูรณ์ดีอยู่ครับ
อันนี้คือจริงๆเขาก็ทิ้งอวนเอาไว้นะคะ อันนี้เขาก็สาวขึ้นมานะคะ
แล้วก็มา เราก็มาเก็บอวนเอา
เฮ้ยมาดูชีนะ
นอกจากปูก็
ยังมีสัตว์น้ำชนิดอื่นอีกเยอะแยะ
ใช่ที่ติดมาก็จะมีหอย
มันเยี่ยวเหรอ
มีแมงกะพรุน แล้วก็มีปลาด้วยค่ะ
นี่ถ้ามีเสือกระดับเต้าก็น่าจะครบ
นี่ก็หลายตัวอยู่นะคะ
อ่า
จากท้องทะเลสดๆเลยนะคะเนี่ย
ปูม้า
ปูม้า เมื่อกี้ถามพี่เขาว่าที่เนี่ยเขาขายกันกิโลละเท่าไหร่
ไหนปูม้า เอ้ย เยี่ยมว่า
พี่บอกกิโลละ160 170 บาท ถูกมากเลยอ่ะ
กว่าจะไปถึงเรา
ก็ไม่ต่ำกว่า500นะ
โอ้ยไม้
ใช่ครับ
แต่อันนี้ตัวเล็กนิดนึงแต่ตะกี้แบบว่าตัวแบบตัว
แม่ไปถึงไม้อ่ะ
ตัว
ใหญ่ หลายตัวอยู่อะแล้วก็มีแบบว่าที่มีไข่ด้วย อันนี้คือไม่กล้าจับนะคะ
มีไข่อะไร
ก็เลยขอตัวเล็กมาจับ <laughs> ตัวใหญ่เดี๋ยวกลัวมันดิ้น
อ๋อไอตัวนี้เขารัดยางวงแล้วครับไม่ต้องกลัวมันหนีบ
ใช่ใช่ <laughs> ถ้าไม่รัดนี่ไม่กล้าถืออะ
เดี๋ยวมันหนีบแน่
ใช่
ปลาหมึกสายนะ
จริงเคยเห็นไหม
ไหนขอดูหน่อย
เนี่ยกำลังขุดอยู่
ปลาหมึกสาย
มันนอนอยู่ด้านเหนือ
โอ้ย ปลาหมึก
ปลาหมึกสาย
มันออกมาทางนู้นแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ
อีอะ
กลัวไหมอ่ะ
นี่แหละที่เขากินกันสดๆแล้วมันอร่อย
นะ
กินแม่งเลย
กินไหม ดูกี้มันเลย
นี่แหละพี่ตั้มที่เขา
ว้ามันปล่อยขี้แล้ว
จิ้มน้ำจิ้มกันแล้วมันอร่อยกลางทะเล
อร่อยจังเลยเปิดต้มไหม
ต้องกินแบบ
มึงเข้าไปอยู่ก่อนเลย
เฮ้ยแล้วทำไมมันกระจายอ่ะ
โอ้ดูมันหนึบเลยดูทัน
อืม
ทันทันเร็วเร็ว ไปเร็ว
ได้ออกทีวีเยอะเลยวันนี้
พี่จับไว้ก่อน พี่จับไว้นะ เอ้ยดูจุ๊บจุ๊บ
ดูด
ดูดกูแล้ว
เดี๋ยวนะ เอาไปดูดไหม
ไปดูด้วย
โอ้มีเทคใหม่ด้วย ดูดแล้วดูดแล้ว
โอ้ย
ปูม้าตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ไซส์ XL ดูเทียบกันหน้าครับ
ภารกิจของเราเสร็จสิ้นแล้ว
วันนี้ได้ปูกี่ตัวนะทำนับหรือเปล่า
ได้กี่ตัวลูก ได้ประมาณ
100 ตัว
ร้อยตัว
100 ตัว
มันเยอะจังวะ
ครับผมเสร็จสิ้นภารกิจกันไปแล้วสำหรับการอวนปูวันนี้แม่จ๋าปูเราได้กันกี่กิโลนะ
ค่ะใช่ค่ะ ประมาณ 5-6 กิโลได้นะคะก็มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่แต่ส่วนใหญ่ก็ที่เท่าที่เห็นนะคะ ก็จะมีไซส์ขนาดใหญ่อยู่
โอ้ยหลายตัวครับหลายตัวได้ปลาหมึกสายมาด้วยตัวหนึ่ง
หลายตัวอยู่เหมือนกันค่ะ ปลาหมึกสายมาด้วยค่ะ แล้วก็มีปลากระเบน แต่ปลากระเบนนี่
ปล่อยลงไป
ปล่อยลงไปนะคะเป็นปูแบบธรรมชาติ
ที่เราเห็นหลายตัวเลยด้วย ปลาดาวแต่ปลาดาวเราก็ปล่อยลงไปนะครับเพราะว่าเราเอาขึ้นมาทำประโยชน์
ปลาดาวค่ะ ใช่ค่ะ
ทำอาหารไม่ได้ไงใช่
คือเราเอาไป แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วก็
ก็ให้
มันก็จะตายนะคะ
ปล่อยกลับไปสู่ธรรมชาติให้เป็นความสมดุลของระบบนิเวศมันดีกว่าก็
ใช่ค่ะ
เสร็จสิ้นกันไปแล้วไงเราก็ขอลาไปก่อน
ค่ะ
ใน EP นี้นะครับ
อย่าฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปถัดไปนะคะ ก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับ
ค่ะ บาย
บ๊ายบาย